คือปัดความรับผิดชอบไม่ได้
เรื่องกระแสน้ำเป็นยังไงบ้างครับ
กระแสน้ำมันแรงถามว่าเจ็ตสกีเอาอยู่เรือท้องแบนเอาอยู่ ตอนนี้ชาวบ้านติดอยู่มาสองร้อยต้องเอาออกมาไม่ออกมานี่ตายหมด
คือขาดแคลนอาหารไม่มีอาหาร
อาหารนี่ไม่ต้องพูดถึงไม่มีมีแต่มาม่าซึ่งเราเมื่อกี้อาหารที่จากมูลที่พึ่งพาเข้าไปเนี่ยไปชุบชีวิตเขามื้อแรก
ท่านเขาเป็นไงบ้างพอเข้าไปแล้วแบบชาวบ้านเขาขอความช่วยเหลือ
ร้องขอความช่วยเหลือโดยเฉพาะทุกคนเนี่ยผมชอบตรงนี้คนเราเวลาลำบากเนี่ยนะลุงเมื่อกี้ทุกคนชี้ไปช่วยลุงก่อนติดอยู่บนหลังคาสามวันแล้ว แล้วลุงอยู่ในกล่องอ่ะกล่องใส่เสื้อผ้า นะครับ เมื่อกี้พอเราเห็นเราเห็นผมแม่ส่งสัญญาณแล้วก็เจ็ตสกีเข้าไปเนี่ยแกดีใจ สภาพเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวมีคลิปตำรวจถ่ายไว้นะครับพี่น้องดูว่า นี่คือคนไทยที่ถูกทอดทิ้ง และหน่วยงานราชการบอกว่าเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ไม่จริง ทำไมผมเข้าไม่ได้ นะครับ ไม่ต้องเอาไป เพราะว่ามันหนัก เอาไปเท่าที่จะเป็น ไอ้ไอ้ปงมีเรือเรืออย่างนี้ไหมวะ อันนี้ผู้ป่วย เอาผู้ป่วยไปก่อน
น้ำผึ้งจะไปไปกลับไปอีกไหม ไปที่
ไหวไหมไหวไหม ไม่ไหวเหรอ ไอเรือลำนั้นคือเรือเกลือไม่เป็นไรเขาเขาทำได้เขาเก่ง กัปตัน ไหวไหม เอาเก่งละ ดูไปพัดเองนี่พังหมดแล้วเนี่ย ขอบคุณมากนะถ้าไม่มีพวกคุณนี่ตายแน่เลยชาวบ้าน
ลงมาตั้งแต่เช้าเราก็ลง
ครับ เอาเอาขึ้นมากี่คน
เรามีอยู่
ไป โอเคไปไป ไปเอาขึ้นมา
ข้างในใครยังไม่ได้ข้าวครับ ข้างในใครยังไม่ได้ข้าวครับข้าวมาแล้วเดินมาเอาเลยนะครับ
ขยับมาขยับมาดึงเรือมาดึงเรือมาทางนี้ ได้ แล้วเรือท้องแบนถามว่าเข้าได้ไหมเข้าได้ ขอเรือท้องแบนเพราะว่าคนยังติดอยู่นั่นอีกสองร้อยกว่าชีวิต ต้องออกวันนี้ให้หมด